การครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอามามามา
ครับผม
อันเลขบ่เกี่ยวกับเลขประมูลเนาะแต่เลขสูตรอาจารย์บ่
ครับ
เพราะว่าของอาจารย์ก็เดินดีอยู่
ครับ
เลขประมูลทุกคนก็รู้แล้วเนาะ
แมนปู
เลขประมูลบนสายรูดสายวิ่ง4กับ 8เพิ่นบ่ได้บอกว่ามานำกัน
ครับ ครับ
อาจจะมา1ตัว ข้างล่าง5กับ7เพิ่นบอกว่ามาให้เห็นแค่1ตัวเนาะ
ครับ
เอาบานมาติดตาม
อ่า
โค้งสุดท้ายสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ อันนี้เป็นสูตรของปูเองเนาะปูเนาะ
คันสรุปเอาสูตรของอาจารย์ก็ได้
สูตรของออต้นเศรษฐีพี่น้องสูตรปู45
เพราะว่าอาจารย์ก็ จับคู่ของอาจารย์เอง
ครับ
แต่ว่าจับยามใดก็บ่ค่อยถือดอก
งวดนี้ละปู
เพราะอาจารย์ก็แล่นเอาคือกัน
อ่า
อาจารย์ก็ใช้แล่นเอา
นะครับถ้าเลข ถ้าช่องประมูลบน8กับ4นะครับซองประมูลล่าง5กับ7ได้พี่น้องเด้อแต่สรุปนี่เป็นสรุปสูตรของปู ปู 45โค้งสุดท้ายครับผม
สรุปโค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์จับคู่เลยบ่ต้องวิ่ง
ครับบ่มีตัววิ่งมาครับของปู
มี
อืม
ของอาจารย์กับข้างบนกับ บน
ครับ
วิ่งบนเนาะ
ครับผม
วิ่งบนกับมีคือกัน
อ่า ให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งสูตรของอาจารย์ไปนำของปูไปนำพี่น้องนะครับ
บน วิ่งบน 8
อ้าวตรงกันตัวนี้ปู
นะ
ตรงกันครับประมูลบน
เหมือน 8กับ1
นี่ครับของปู8กับ1 ท่านผู้ชม
เนี่ย ของอาจารย์8กับ 1จับใส่สูตรเดินดี
ครับ ครับ
จับใส่สูตรเดินดี ในสูตรของอาจารย์เนี่ย2กับ3ดับบน
2กับ3ดับบน
2กับ3ดับบนในสูตรของอาจารย์
อืม ครับผม
ไม่มี2ไม่มี3
ครับ
เพราะว่าสูตรดับอาจารย์เดินดีเด้ สูตรดับ แต่จับคู่เนาะจับคู่
ครับ
เอาแบบตรงๆจับใส่สูตรเดินดีคือ5กับ7เอาเขียนไว้จังสี่ก็ได้ ตัวติดก็คือ
ครับ
5กับ7 เอา5กับ7ตัวติดนี่
ครับ อืม อ่าครับผม
5กับ7สูตรเดินดี5กับ 7ก็จะได้8
ครับ
5เอาแบบตรงๆเลยนี่
ครับ
8 5ตรงๆ8 5บนเอาเต็มสูตรแล้วเนาะ
ครับ
8 7เนี่ย แล้วก็5 1ตรงๆนี่เนี่ย
ครับ
แล้วก็7 1
อันนี้คือบนตรงๆ
บนตรงๆนี่คือบนตรงๆแต่ว่าคะแนนอาจารย์ชอบกับพี่แล้ว
ครับ
นี่
วงเลยครับผม
วงกลมเลย ชอบ
นะครับ
87
ถ้าวงแล้วมันจะออกบ่ละปู
ออก ออกได้คือเก่า
หน้ากล้องออกบ่ได้เด่นปู
อันนี้คือเลขติดนะเนี่ย
เลขติด
ครับผม อันนี้คือเลขติด 5 กับ 7
เลขวิ่งคือ 8 กับ 1 นะท่านผู้ชมเด้อ
วิ่ง 8 กับ 1
ครับ
อันนี้สูตรรวมของอาจารย์
ครับ
8 กับ 1 นี่มาด้วยกันได้บ่ค่ะ
ว่ามาได้ มาได้
ครับ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมา เพราะอาจารย์จับไม่ค่อยมา
ครับผม
อาจารย์จับสูตรรวมจะไม่ค่อยมา
ค่ะ
สูตรบวก 13 น่ะง่าย
ครับ
สูตรบวก 13 เอ้า 603 13 ไปบวก 3 บวก 3 ได้ 6
ครับ
แล้วก็ 1 บวก 0 ได้ 1 ก็ได้ 1 เนี่ย
ครับ
1 กับ 6 ไม่มาด้วยกัน 6 ติดดับบนของอาจารย์ ก็ได้ 1
ครับ
1 เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเด่นอยู่ที่ตัวรองก็ 51
ครับ
เนี่ยตัวรองก็
เด่นคือ 87 วงกลมให้เม็ดเดียว 87
แม่น
มีสามตัวปะครับของปู
สามตัวมี
นะครับ
สามตัว 4 เป็นหลักร้อย 5 เป็นหลักร้อย
ครับ จับให้จักหางสองหางนะครับปู เพื่อตัว
เนี่ย
เอาเน้นๆ ที่
เอานี้แล้ว เอาก็เอา 487 487 ตรงๆ นี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ 587 ตรง
ๆ ครับ
แล้วก็ 451
ครับ
แล้วก็ 471
ครับ
571
ผู้ใดมักก็คือจับ 5 กับ 4 หลักร้อย
5 กับ 4
ครับ
อันนี้ก็ 551
ครับ
จับให้ซ้ำนี่เพราะว่า
ครับ
หลัก 4 กับ 5 เน้นนี่ 5 หลักร้อยก็จะได้ตัวนี้
ครับ
4 เป็นรองเด้ 4 เป็นรองหลักร้อย
ครับ
5 นี่ถ้ามา 100 กับมา 10 มันก็จะเป็น 551
ครับ
ถ้ามา 100 ก็เป็น 587 นี่คือจุดเด่นนะ
ครับปู
ในแนวทางของอาจารย์ ปาโท เด็กเล่าตัวนี้ ว้าย
587 นะปู
สาวเล่า เป็นตาสั่งแท้ ซื้อ 5872 สี่ตัวไหม ถืกสามตัวโต๊ด ว้าย บอกมากหรอ
เน้นนี่นะครับปู เม็ดเดียวคือ 87
87
สามตัว 587
587
หลักร้อยของอาจารย์คือ 4 กับ 5 ได้พี่น้อง
4 กับ 5 เน้น 5
ครับผม
4 กับ 5 เน้น 5
4 กับ 5 เน้น 5 หลักร้อย ครับผม
หลักหน่วย 1 เนี่ย หน่วย
ครับ
1
หลักหน่วยคือ 1
1 กับ 8 ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
ในสูตรของอาจารย์
ครับผม
1 กับ 8 ไม่มาด้วยกัน ในสูตรเดียวกัน 1 กับ 6 ก็ไม่มาด้วยกัน 6 ติดดับ ก็เหลือ 1 เม็ดเดียว
ครับ
ข้างบน ถ้าหนึ่งมาคือตัวนี้เลย
ครับผม
51 แล้วเป็น 551 451 เนาะตามนี้
ครับ
ถ้าหนึ่งบ่มา ถ้าเจ็ดมาแฮงคือชุดนี้เลย ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
587
ตัวนี้ตัวรอง
ครับ
ส่วน 85 นี่มายาก แต่ว่าอยู่ในสูตรเนาะ
ครับ
อ่ะ ก็พิจารณา บัดทีนี้มาเบิ่งล่าง
ชุดล่าง
วิ่งล่างอาจารย์เนี่ยบัดนี้ วิ่งล่าง วิ่งล่าง สายหลุดสายวิ่ง ของอาจารย์ก็วิ่งล่าง ก็ยังบ่หลุดเนาะ
ครับ
ก็เลขประมูล เลขประมูลน่ะเข้าดีๆ งวดนี้เพิ่นได้ 5 กับ 7 แต่ว่า 5 กับ 7 มันไปส้นสูตรบน
ไปส้นเลขติด
ส้นเลขติด
เลขติดบน
เลขติดบน
เลขติดบนของอาจารย์
แต่ว่าใน ในสูตรล่างของอาจารย์ ได้ตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวเลย ให้แคนๆ 5
โอ้ ชนกันที่ 5 อยู่ครับผม
เม็ดเดียว
5 เม็ดเดียว
เม็ดเดียวไม่มีหลายตัว
ครับ
5 2
52 เม็ดเดียว
แค่นั้นไม่ต้องกลับ
โอ้ นะครับ 52
2 นี่ดับบนลงล่างได้
ครับ
นี่ 52 เม็ดเดียว สายหลุดสายวิ่งแล้วก็สายเจาะ
ครับ
อาจารย์นำมาเป็นแนวทางให้ในสูตรต่างๆ
ท่านผู้ชม
สูตรพิชิตความรวยมันได้ 4 เนาะ ได้ 3 กับ 4 แสดงว่า 4 นี่ขึ้นไป 100 บนแล้ว
ครับ
4 นี่ขึ้นไปบนแล้ว 3 กับ 4
ดับปูนี่ 3 กับ 2 ดับบน
3 กับ 2 ดับบน
3 กับ 2 ดับบน
เลขพิชิตความรวยได้ 3 กับ 4 ก็ดับ
ครับ
3
ดับ 3 เหลือ 4
ก็เหลือ 4 4 ไป 100 แท้ๆ เลย
ครับปู
แต่ว่าชนที่เลข 5 หลักร้อยเด้
ครับ
แต่ว่ากับเลือกสูตรเด่นๆ แล้วได้ส่ำนี้
วงนี่ให้ในปู 52 นี่เม็ดเดียวนี่
52 น่าลุ้นบ่
น่าลุ้นอยู่ครับ
เขาก็เอาแบบแคนๆ เลย
คันมันหลุยออกจากของปู 52 มันจะเป็น 50 นี่แหละปู
เออ ก็แล้วแต่
คันมาหาแล้วพี่น้อง
ของอาจารย์ไม่อยากให้ FC หลายตัวหรอก มันสับสน
นะครับปู
คือเราตัดสินใจเอาก็เอา ไม่เอาก็ผ่านไป
ครับ
เพื่อสนุกสนานในชีวิต
ครับ
เพื่อความสนุกสนานในชีวิต เพื่อความตื่นเต้น
เพื่อความตื่นเต้น
แต่ว่าอาจารย์เรียนเรา สั่งกาแฟกินล้วน
สั่งกาแฟกินเล่นมาครับผม
สบายสบาย เรียนเราบ่จ่ายแล้วเนาะ เออ เรียนได้เว้ย เออ เรียน เออ เรียนลักษณะ คันบ่ชนะได้โยมก็ไปถามหาคือเก่านะ
เอานะครับท่านผู้ชม
เอาพิจารณาตามนี้
นี่ครับ นะครับ ปู่ 45 อ.ต้นเศรษฐีได้อพี่น้องเด้อ สรุปอันนี้เป็นสูตรของปู่เองนะพี่น้องเนาะ ซองประมูลบนนะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา 8 กับ 4 นะครับ วิ่ง 8 กับ 4 นะครับ ซองประมูลล่างผู้ใหญ่ใจดีให้มา 5 กับ 7 นะครับ เพิ่นบ่ได้บอกว่ามาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นสูตรของปู่ 45
สูตรเอง สูตร
อ.ต้นเศรษฐีนะครับ สรุปให้แล้วบนล่างนะครับ วิ่งบน 8 กับ 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 5 กับ 7 นี่เป็นเลขติดบนปู่ นะครับ จับให้เต็มชุดกับ 85 87 51 71 เอาเม็ดเดียวคู่เดียวคือ 87 หลักร้อยปู่บอกแล้วนะครับ หลักร้อย 4 กับ 5 เด่นที่ 5 487 587 451 551 หรือ 571 หรือ 585 นะครับ แต่ว่าปู่ว่า 85 นี่อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยู่ในสูตรก็จับให้ ดับบนนะครับ ผู้ใดหาเลขดับ ดับบนปู่ 3 กับ 2 นะครับ มาล่างได้นะครับ บนดับ 3 กับ 2 หลักร้อย 4 กับ 5 เด่น 5 นะครับท่านผู้ชม วิ่ง 8 กับ 1 เลขติด 5 กับ 7 87 เม็ดเดียว 3 ตัว 587 นะครับ ล่างนะครับผมวิ่ง 5 เด่น 5 นะครับ ซองประมูลล่างนี่ 5 กับ 7 ชนกันที่ 5 ท่านผู้ชม 52 เม็ดเดียว ปู่ว่านะครับ หรือบ่มัก 52 ปู่มีตัวเด่น ตัวที่ชอบจับใส่ 5 บ่าวเฒ่าก็คิดว่า 5 มานะครับท่านผู้ชม มัก 5 นะครับ บนนี่ก็ชอบอยู่ที่ปู่ แต่ว่าผมชอบ 1 ผมคิดว่าจะมา 19 แม่ปู่
ก็แล้วแต่
มันจะเป็นใส่หลักร้อยปู่กะ 519 เพียงสัน
แม่น แม่น
ท่านผู้ชม
ได้คือกัน
นะครับผม เอาแคปหน้าจอพี่น้อง 52 เม็ดเดียวนะครับเนาะ นะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ ให้ได้โชคให้ได้หมานนำปู่นะครับผม เอาให้พรในปู่
อ้าว ขอให้โชคดีมีเงินล้านนี่รถ
ครับผม
87 กับ 52 นี่รถ
สาธุ
โชคดีมีเงินล้านทุกผู้ทุกคน
ครับ สาธุ
สายรูดสายวิ่งนะ สายรูด
ครับผม
สายวิ่งไม่ควรพลาด อ่ะ ขอให้โชคดีมีลาภมีเงินล้านเด้อ
สาธุปู่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเฮงๆ รวยๆ ครับ
สาธุค่ะปู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ